จ้าเพื่อนๆ คุณยายจะบอกว่าการที่เราปลูกต้นธรรมรักษาไว้นะ ต้นธรรมรักษาซึ่งเราปลูกไว้แล้วมันมีดอกนะ ดอกมันนี่มันจะออกทั้งปีเลยนะคะ ออกทั้งปีเลยนะคะ แล้วเขาก็จะขยายพันธุ์ได้รวดเร็วมากนะ เราหาปลูกไว้นะ เพราะว่ามันมีประโยชน์ตรงที่ว่าเราสามารถเอามาปักแจกันได้นะคะ ทุกวันพระวันโกนนะเราก็เอามาเปลี่ยนแจกันได้นะคะ เขาจะอยู่ได้ประมาณ10วันนะคะ ประมาณ10วันทนทานมากเลยนะคะ แล้วก็สวยงามมากนะคะ ต้นธรรมรักษานะ แล้วก็มีดอกมีประโยชน์อย่างนี้นะคะค่ะ อยากให้เพื่อนเพื่อนหามาปลูกไว้นะ เราจะได้ทุนค่าใช้จ่ายในการที่เราจะไปซื้อดอกไม้มาบูชาพระในแต่ละวันพระนะคะ สวยด้วยค่ะ สวยแล้วก็ทนทานนะคะ สวยงามแล้วก็ทนทานนะคะ ค่ะ สามารถเอาไปไหว้พระจะไหว้พระได้นะคะ บูชาพระได้นะคะ ค่ะ ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ